นางโด่งดังไปถึงต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือว่าจีนโดยเฉพาะจีนเนี่ยคือนางเดินถนนไม่ได้เลยนะ
ครับ
เอาเหรอ
จริงใช่ไหม
เหรอ
ใช่ครับโอ้ไม่คิดเหมือนกันครับไม่เคยไป
เพราะคนรู้จัก
เออ
ที่จีนอะไรเงี้ยครับพอเริ่มไปทำงานแบบเขาก็มีแฟนคลับมารับอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
จำได้ว่าที่แบบเหตุการณ์ที่แบบว่าเราทึ่งที่สุดเลยเรา
นี่คือเราไปเมืองอะไร
ปักกิ่งอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
บางทีเรานั่งรถอะไรเงี้ยครับก็เราก็หลับอะไรเงี้ยครับหลับเราเหนื่อยพอเราตื่นมาแบบมีรถอยู่ข้างๆเราสองคัน
เออ ตามเหมือนเด็กชายเลยขี่
ตามมา
ใช่
มอเตอร์ไซค์ตาม
แต่อันนี้อยู่บนทางด่วนนะรถวิ่ง 100 กว่า
ฮะ
เออเออเออ
แต่ว่าเขาโผล่ออกมาจากรถอะไรเงี้ย
ว่าตาย
เหรอ
เขาก็เรียกโอ้หมาลิเอ้าหมาลิเอ้า
หมาลิโอ
มาไอ้จ้า
หมาลิเอ้า
หมาลิโอ
มาริโอ
เอาอะมาเลี้ยวอะมาเลี้ยวอะเอ้ยเอ้ยดูดีนะมาเลี้ยว
หมาลิโอหมาลิโอเออ
นี่
อะ
มีภาพยืนยันด้วยนะ
มาเลี้ยว เหรอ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 
เหรอ
มีภาพยืนยันด้วย
เออไหนดูหน่อย
ไปดู
เหมือนแบบว่าแบบขอบคุณอะไรเงี้ยแล้วแบบโชคดีเดินทางปลอดภัยโอ้จะกลับแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ย
ครับ
นี่คุณไม่ธรรมดานี่คะคุณ
เนาะเนาะคนแน่นขนาดนี้
โอ้โห
นี่มีผลงานอย่างเงี้ยแล้วไปประเทศเขาบ่อยๆเงี้ยพูดเพิดภาษาจีนเขาได้บ้างไหมอะ
ครับ ก็พูดได้น้อยครับส่วนใหญ่เวลาเขามาถามโอ้จำแบบเพราะโอ้เล่นหนังเขาเราก็ได้พูดภาษาจีนบ้างอะไรเงี้ยครับ
เหรอ เออ
เออ
ก็จำเป็นศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเป็นแบบว่าโวยวายอะไรอยู่ได้หุบปากอะไรเงี้ยฮะ
เอาเหรอ
เป็นภาษาจีนฮะ
พูดยังไง
ยังไงอ่ะ
แบบเวลานักข่าวเขามาถามโอ้อะไรเงี้ยเขาบอกเอาพูดภาษาจีนอะไรได้บ้างโอ้ก็เลยบอกว่าอ๋อเฉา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 นี่ก็โถอ่ะ
แล้วจะทำได้
เออเออเออ
แต่ว่าโอ้พูดเล่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกนักข่าวเขาก็หัวเราะอะไรเงี้ยว่า
เออ
ไอ้นี่จำศัพท์แปลกดีเลย
เออ
ใช่
แต่ว่าเห็นแฟนคลับเยอะกันขนาดนี้แล้วเห็นว่าไปเดินช้อปปิ้งก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่ามีครั้งหนึ่งมีการ์ดมาประมาณ300คนฮะ
เหรอ
การ 300 คน
เดี๋ยวนะกาด
การ์ด300 คนครับพี่
การหรือแฟนคลับวะ
แม่ฟังไม่
กาดเยอะกว่า
300
ผิดฮะ
แฟนคลับ
เออนึกว่าแฟนคลับ300คน
คือตอนแรกเนี่ยโอ้นั่งรถไปฮะคือเขาบอกว่าพอโอ้ไปโชว์ตัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็โอ้รถก็จอดอะไรเงี้ยโอ้ก็เลยลงครับก็เขาบอกโอ้มีการ์ด300คนผมก็นั่งคิดอยู่ตัวเองอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
เวอร์ไปว่า300คนอะไรเงี้ย
เออ
จะมาอะไรเยอะขนาดนั้นแฟนคลับจะถึงไหมเนี่ย300อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
พอเราลงไปมีแต่การ์ดครับการ์ดเพียบ แล้ว
แล้วแฟนคลับอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มี
อ้าว
อ๋อมีอยู่คนหนึ่ง
คนเดียว
ยืนหนาวอยู่ผมก็
โอ้โห
เราคงมีแฟนคลับเป็นการ์ดมั้งที่เมืองนี้อะไรเงี้ย
เออเออเออ
แบบยืนกันบึกเลยฮะยืนแบบเอามาริเอ้ามาริเอ้าเชิญเชิญมาริเอ้า
มาเรียวมาเรียวเออ
มาเรียวอ่ะ
เสร็จโอก็ยืนอะไรเงี้ยโอก็เดินเข้าไปสักพักหนึ่งครับ
เออ
โอ
ประมาณเราไปแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยเราลงมาก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงฮะ
้ เออ อ่า
แฟนคลับถึงมาครับ
อ๋อมาจริงแล้วคราวนี้
คราวนี้มาเยอะมากผมถึงผมแบบอ๋อเข้าใจแล้วทำไมเขาถึง
เหรอ
ว่าต้องมีการ์ดเยอะขนาดนี้
เอามา 300คนห้างพังหมดเลย
เหรอ
จริงเห
ครับพี่แม่
โอ้ตาย
รอ
เพราะว่าเขาไม่เคยเจอเราไงฮะ
แม่เจ้า
โอ้แล้วเขาก็ดีใจ
เขาดีใจเราก็ดีใจแต่แบบเราเขาชนหม้อไหตกหมดพังหมดหม้อเมื่อพงเพงแตกทั้งห้างเลยครับเป็น
จริงเหร เออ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 มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ใช่ฮะ
แล้วทำยังไงคุณตอนนั้นคุณแล้วคุณทำยังไงอ่ะ
พวกนี้เขาไม่ใส่ใจ
ผมก็อยู่กับกาด300คนยกผมไปยกผมมา
อ๋อเหรอ
เหรอ
อ๋อเขามากันเยอะไง
ผมแทบไม่เดินเลยฮะขาผมลอย
เออเออ
ลอยไปเรื่อยๆ
ใช่ฮะแล้วก็
เหรอ
โอ้เคยดูแบบคอนเสิร์ตเก่าๆแบบโลกดนตรีอะไรเงี้ย
เออเออเออ
สมัยแบบออฟพงษ์พัฒน์ขึ้น
อ่า
อืมอืมอืม
ผมก็นั่งดูแบบโอ้โหแบบคนเยอะจริงๆ
เออ
พอเราเดินขึ้นไปเหมือนโลกดนตรีเลยครับคนเพียบเลยแทบ
เหรออย่างนั้นเลย
จะปีนต้นไม้เลยฮะ
อืม
โอ้ย
ใช่ผมก็แบบเออดีใจอะไรเงี้ยเราเป็นคนไทยเรามาที่นี่เขายังไม่รู้เลยว่าเราพูดอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่เขาก็มาอะไร
เออแต่เขาชอบมาก
ใช่ใช่
เงี้ยครับ
โอ้โหน่า
เออเนาะ
มาริโอมาริ
ภูมิใจมาก
ใช่มากด้วย
โอไง
มาริเอ้าครับ
มาริโอ
มาเลี้ยว
ไม่เสียแรงที่หมาเลี้ยวเนี่ย
มา
มาเรีย
ได้เรียนภาษาจีนมาตั้งแต่เล็กๆค่ะ
จริงด้วยเหรอ
อ๋อใช่ไหมตอนเด็กๆมีการพูดไหม
เหรอ เรียนอะไรอ่ะ
ใช่คงแม่ส่งไปเรียนภาษาจีน
เรียนไหม
เดี๋ยวก่อนอันนี้มันไม่ใช่ภาษาจริงละอันนี้
เดี๋ยวนะ
อ้าว
ภาษาไทยพูดไม่ซัก
อ๋อ
นี่ฉันชอบแม่เธออะหนึ่งนะตั้งชื่อไทยให้ลูกด้วยทั้งที่หน้าก็ฝรั่งด้วย
ใช่
เออ
สองก็คือว่าส่งลูกไปเรียนภาษาจีน
ส่งไปเรียนภาษาจีน
เออ
แม่ผมคนจีนครับ
อ๋อเหรอ
อ๋
แม่ผมที่บ้านเขาพูดภาษาจีนผมรับแตะเอียอะไรอย่างงี้ฮะ
อ
โอ้ตายคุณก็เลยไปเรียนจีนกัน
ครับ
เรียนกันเพื่ออะไรเพื่อให้สื่อสารกันในบ้านนี้เหรอ
เปล่าแม่บอกว่ามันเป็นภาษาที่สำคัญวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นปะ
เราก็แบบไม่เชื่อแม่ผมจะไปคุยจีนกับใครอะไรเงี้ย
เห็นปะท่านไปนั้นอะ
เพื่อนเราก็คุยแบบภาษาไทย
สรุปว่าได้วิชามา
อืม
แล้วได้เรียนไหม
ไปเรียน
ก็ได้นับ1 ถึง 10เลยประมาณนั้นนะฮะ
โธ่
อี
นิดหน่อยแล้วก็จำกรเขาได้อะไรเงี้ยแต่เราเสียดายครับ
เอออย่างเงี้ย
แล้วคุณไปไหนทำไมไม่ไปเรียน
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดครับ
นี่ไงมาริโอ
เออตายทำไมเป็นคนดีอย่างเงี้ย
เด็กบอร์ดเด็กบอร์ด ช่วงชีวิตเป็นฮิปฮอป
ใช่
แหมท่านรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะต้องเจอกับแฟนคลับจีนจะได้เรียนเป็นเรื่องเป็น
เออ
มันเป็นเส้นทางวัยรุ่นฮะตอนนั้นมันหยุดไม่อยู่ฮะหยุดไม่อยู่
ราว หยุดไม่อยู่มันต้องสเก็ตนะ
มัน
กลอนอะกลอน
ต้องไถแล้วตอนนี้มันต้องไถ
มันต้องถ่ายเออ
มันต้องไถต้องถูอะไร
โอเค
เมื่อกี้บอกท่องกลอน
ตอนนั้น
ภาษาจีนอ่ะ
ยังจำได้ไหม
โอ้โหมันเป็นแบบง่ายมากเลยครับมันเป็นแบบผมรักคุณพ่อผมรักคุณแม่อะไร
อะไร
อันไหนสัก
เงี้ยฮะ
แล้วท่องให้ฟังท่องให้ฟังหน่อย
หน่อยดิ
โอ้โหเอาจริงอะพี่
เอาจริง
วออ้ายป้าป่าวออ้ายมามาต้าตี้ชื่อเสี่ยวหัวเตอเจียต้าหายชื่อเสี่ยวหยูเตอเจียอะไรประมาณนี้ครับ
เหรออ๋อ
จำได้
รักพ่อรักแม่แล้วอะไรต่ออันหลังอ่ะ
ปลาเล็กๆอยู่ในหนองน้ำใหญ่
เหรอ โอ้